คนป่วยนะคะ คนป่วย อ้วน อ้วน อ้วนอีหลีแหละเบิ่งพุงติล่ะ <laughs> อ้วน เอิ้นบ่ได้ยินเสียบหูอยู่ คนป่วย ตึกแหมา เจอฝนแหน่ก็เลยป่วยบัดนี้ กินน้ำร้อน จิบน้ำร้อน เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บคอเพิ่นก็เลยอยากกินน้ำร้อน ก็เลยเสียบน้ำร้อนให้เพิ่น เห็นแก้วสีนี้บ่นี่ อันนี้เป็นแก้วของน้ำฝนเอง กินอันมะขามเปียกใส่น้ำตาล กดน้ำร้อนใส่ มันก็สิส้มส้มหวานหวานแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ผู้ใดผู้ใดอันเนี้ยกินแก้ระบายน่ะ ผู้ใดบ่ค่อยถ่ายท้องอะ กินแนวนี้ดี ขอบอกแต่ว่าให้กินช่วงท้องว่างว่างสิดีมากมาก กินช่วงท้องว่าง มะขามเปียกนะคะ กดน้ำร้อนใส่แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำฝนใส่สองช้อนพู้นเด้อน้ำตาลน่ะ เพราะว่ามะขามเปียกมันก็ส้มอยู่แล้วเนาะ มันก็ส้มส้มหวานหวานแซ่บหั้นแหล้วบัดนี้ กินตอนท้องว่างว่างจั่งซี้ ยามมื้อเช้ามาก็สบายท้องพี่น้อง